สวัสดีทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับเกษตรศิลปิน วันนี้จะ มานำเสนอ หัวข้อ 5 รอ ท้อแท้ยุคโควิดครองเมือง รอที่ 1 รอติด ดูข่าวข่าวแล้ว ประชาชนติดโควิดก็ เกิน 10,000 คนแล้วนะครับผม เราก้าวออกจากบ้านนี่ก็รอติดกันแล้วนะครับผม มีหลายสายพันธุ์ด้วยครับ ถือว่าอันตราย ทุกสายพันธุ์ครับผม รอที่ 2 รอเตียง รอติดแล้ว เตียงก็ยังไม่พอนะครับผม เพราะว่าคนติดโควิดนั้นมีมากมายเหลือเกินนะครับ การจัดการบริหาร ไม่ค่อย มีประสิทธิภาพนะครับ ข้อที่ 3 นี้รอตัง เงินเยียวยา ให้ทั่วถึงทุกหย่อมหญ้านะครับ เพราะว่าโควิดไม่ได้เลือก คนเลือกเพศเลือกจังหวัดนะครับ ติดทุกจังหวัดนะครับ แต่ว่าเงินเยียวยานั้น อาจจะไม่ทั่วถึงนะครับผม ก็ต้องรอกันต่อไปครับ รอที่ 4 ก็คือรอตาย ขาด 3 รอนะครับ คือ ติดแล้วก็ มาเจอข้อที่ 4 นะครับ ก็อันตรายยิ่งยวดด้วย เลยนะครับผม ส่วนรอที่ 5 นั้น รอตู่เมื่อไรจะออกไปสักทีนะครับ ก็ขอแนะนำว่าเอาเรือดำน้ำไปจำนำได้ไหม จะเอาไงดีครับ พี่ตู่ จบไว้เพียงเท่านี้ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ